ถือว่าลักลอบไปแต่ว่าไม่รอดสายตาของสายตำรวจสืบสวนจันทบุรีนะคะ หลังจากที่ได้มีการลักลอบขนบุหรี่จีนหนีภาษี ซึ่งมูลค่ากว่าหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีค่ะ ภายใต้การสั่งการของพลตำรวจตรีนราเดชกลมทุกสิ่ง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ก็ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกยอดชายจำปาทอง ผู้กำกับการสืบสวน ร้อยตำรวจเอกธันวาวงนุ่ม พร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านแปลงอำเภอโป่งน้ำร้อน ได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของรถยนต์อีซูซุสีบรอนซ์ค่ะ ซึ่งหมายเลขทะเบียน 2 ทท 6791 กรุงเทพมหานคร หลังจากชุดสืบสวนสภ.บ้านแปลง ได้มีการสืบทราบว่ารถคันดังกล่าวนี้ ได้เข้ามาในพื้นที่เนี่ยบ่อยครั้งมาก มีการแอบลักลอบขนของหนีภาษีออกจากพื้นที่ จึงได้มีการประสานงานไปยังชุดสืบสวนของภูธรจังหวัดจันทบุรี ให้เฝ้าสังเกตพฤติกรรม จนมาสืบทราบค่ะ ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยมาจอดซุ่มอยู่ในหมู่บ้านสามัคคี ซึ่งอยู่ที่ตำบลทับช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ได้วางกำลังปิดล้อมตลอดทั้งคืน จนช่วงกลางวันก็ได้มีชายคนนี้ค่ะ เดินขึ้นรถคันดังกล่าวขึ้นมา แล้วก็ได้ขับออกมาจากหมู่บ้าน ได้แสดงตัวขอตรวจค้น แต่คนขับขัดขืนค่ะ พยายามเร่งเครื่องขับรถหลบหนีทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน มีการติดตามมาถึงหลังวัดตังเม ซึ่งอยู่ที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถปาดหน้าทำให้ผู้ต้องหานะคะจอดรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าสวนผลไม้ของชาวบ้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจและชาวบ้านได้ช่วยกันปูพรมค้นหานานกว่า 2 ชั่วโมงนะคะ ก็ไม่พบตัวผู้ต้องหาจึงได้ประสานตำรวจชุดสืบสวนพื้นที่สภ.มะขาม ให้เฝ้าติดตามคนร้ายในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ส่วนรถของกลางก็ได้นำกลับมาที่กองกำกับการตำรวจภูธรจันทบุรี เพื่อทำการตรวจสอบค่ะ จากการตรวจสอบที่กระบะท้ายรถนะคะ ยังพบว่ามีกล่องบรรจุผลไม้อยู่เต็มคัน แต่เมื่อเปิดผ้าใบออกมา พบว่าลังเนี่ยเป็นลังเปล่าที่วางตบตาเจ้าหน้าที่เท่านั้นค่ะ และพบว่ามีกล่องบุหรี่ซุกซ่อนอยู่กว่า 37 กล่อง เปิดกล่องออกดู พบว่าเป็นบุหรี่ต่างประเทศที่มีภาษาจีน และก็ภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ พบวิทยุสื่อสารสีแดง1เครื่องอยู่ข้างเบาะคนขับ จึงได้ประสานสรรพสามิตจันทบุรีเข้าตรวจสอบนะคะ ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนอีกชุด ก็ได้ติดตามจับกุมรถยนต์มิตซูบิชิสีดำหมายเลขทะเบียนบท268 นครนายก ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ขับรถนำและดูเส้นทางได้อีกคันหนึ่งด้วยค่ะ ขณะที่จอดอยู่ภายในหมู่บ้าน ทราบชื่อคนขับชื่อว่านายหนุ่ม มีอายุ 36 ปี ตรวจสอบภายในรถมีวิทยุสื่อสารสีแดง1เครื่องเหมือนกันจึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวนขยายผลหาเครือข่ายเส้นทางปลายทางที่ผู้ว่าจ้างต่อไปค่ะซึ่งจากการสอบถามนายหนุ่มก็อ้างว่าตนเองเนี่ยไม่ทราบว่ารถที่ตนเองนำมานำของขนของผิดกฎหมายนี้เพราะว่าตนเองเนี่ยได้รับการว่าจ้างจากนายบอยที่เป็นคนขับรถขนของว่าให้ขับรถนำเพื่อดูด่านตรวจทีและวิทยุแจ้งหากว่าพบมีด่านตรวจตรงไหนเจ้าหน้าที่ตรวจเข้มหรือไม่เมื่อรถผ่านด่านเขาเกลือได้แล้วตนก็จะหมดหน้าที่ทันทีทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อนะคะได้นำตัวนายหนุ่มมาสอบสวนอีกครั้งอย่างละเอียดค่ะ